ครับผมช่างอานะครับ ก็วันนี้จะพามาดูอาการเสียของเจ้า LED TV นะครับผม 55 UH 615T นะครับ อาการตัวนี้นะครับเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากนะครับ อาการ พาให้คนได้หลงทางนะผมสำหรับช่างมือใหม่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นวิทยาทานนะครับ อาการเสียของเขาตัวนี้คือ เสียงเหมือนนะครับ power supply กินกระแสเกินนะครับ ไม่รู้ว่าเวลาผมเปิดเราจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ นี่คือภายในของเขานะครับ อยากให้เห็นอาการ แสงหน้าจอนะครับ แต่ผมได้แกะรื้อฝาไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ แสง LED หน้าเครื่องมันเป็นแบบไหนนะครับ ผมปลดอะไรออกไว้เปล่า เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ อ๋อเดี๋ยวปลดแป๊บนึงครับที่ปลดสายไว้นะครับ ก็ทำการ ดูอีกทีนะครับ จะดูจากไฟตรงนี้ครับ จะมีการกระพริบนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ นะครับ จะทำนานครับ โอเคนะครับ อาการกระพริบเหมือนจะติดแต่ไม่ติดนะครับ อาการนี้นะครับ บ่งบอกเหมือนเมนบอร์ดจะทำงานแต่ว่าเครื่องไม่ on นะครับ ตัวนี้เป็น Smart Wi-Fi นะครับผมนะครับ เป็นน่าจะเป็น Full HD นะยังไม่ถึง 4K นะครับ ก็อาการของมันก็คือนะครับไฟสวิงนะครับโดยการใช้มิเตอร์เข็มนะครับเช็คนะครับ นี่นะครับ ก็มันจะเห็นง่ายกว่านะครับมิเตอร์เข็มนะครับ อาการเหมือนจะติดแต่ไม่ติดแต่อะไรพวกนี้เราก็ต้องเช็คชุดแรกนะครับ วิธีการเช็คชุดแรกก็มาดูที่ตำแหน่งของเจ้าสายแพนะครับ สายแพเลี้ยงเมนบอร์ดครับ เริ่มต้นมันต้องจ่ายเข้าเมนบอร์ดก่อนนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับเข้าเมนบอร์ดก็ดูที่เส้นนี้นะครับ แค่12 pin แล้วก็ ไปดูเอานะกันนะครับ ว่า 12 pin มันมีสายอะไรบ้างนะครับเนี่ยง่ายๆนะครับ 13 โวลต์นะครับ เราก็ไปเลือก connector ประมาณ 13 โวลต์อยู่แถวๆนี้แหละครับ แล้วก็ เริ่มจากความเราจะไปวัดที่ไดโอดก็ได้นะครับ ก็คือตำแหน่งไดโอดตรงนี้นะครับ เห็นไหมหัวชี้ไดโอดนะครับไดโอดมี2ตัวขนานกันอยู่นะครับ ไม่รู้ขนานหรือไม่ขนานนะครับ แล้วก็ไปวัดได้นะครับ ตั้งสเกลไว้ที่ 50 โวลต์แล้ววัด output เลยครับ ไม่ต้องไปวัดที่ขั้วก็ได้ หรือจะวัดที่ขั้วก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เอาความที่สะดวกนะครับ ผมวัดตรงนี้เลยนะครับ ทำการ on เลยครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามันสวิงนะครับ นะครับ แน่นอนเลยครับผม power supply มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ หรือนะครับ เมนบอร์ดโหลดกระแสก็ได้นะครับ วิธีการเช็คก็คือจะใช้ scope เช็คก็ได้นะครับ การกระแสเอา scope มาเช็คนะครับ แนวชันของกราฟนะครับ เวลามันโหลดลงนะครับ มันชาร์จขึ้นไปแล้ว แนวชันหรือแนวลาดนะครับ อันนั้นผมไว้ให้สาธิตดูทีหลังครับ เรื่องการใช้ scope เนี่ยกับ มิเตอร์มันจะง่ายกว่าครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วช่างนะครับ จะใช้ เจ้ามิเตอร์ถนัดกว่านะครับ มิเตอร์ดิจิตอลถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ว่า มันอาจจะมันไม่เห็นจะจ่ายครับนี่เห็นจะจ่ายเลยการสวิงอึดแล้วก็ร่วงอึดแล้วก็ร่วงพยายามที่จะ ชาร์จขึ้นไปครับ แต่ว่ามันชาร์จไม่ได้ครับ วิธีต่อมานะครับ เราก็มาดูว่าไดโอด rectify เนี่ย output เนี่ยมันมีกี่ชุดนะครับ จากสายตาก็จะเห็น sink นี้แล้วก็ sink นี้นะครับ เราก็ซูมไปดูว่าตำแหน่งเนี้ยนะครับ มีไดโอดไหมเนี่ยก็มีครับตำแหน่ง D นะครับนี่ก็ตำแหน่ง D นะ D 204 203นะครับอีกนะครับเราก็มาดูอีกว่า อาจจะมีวงจรอื่นไหนโหลดหรือเปล่านะครับ หรือนะครับ อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่า เมนบอร์ดโหลดหรือเปล่าโหลดกระแสไปไหมวงจรในเมนบอร์ดช็อตไหมนะครับ บางครั้งเมนบอร์ดมันก็ช็อตนะครับ หรือมันไม่ช็อตก็ได้นะครับ power supply เสียเองก็ได้นะครับ ให้ทำการปลดนี้ออกนะครับ ถ้าปลดตัวนี้ออกนะยังโหลดยังช็อตอยู่นะครับ ก็แสดงว่าเสียใน power supply นะครับ โอเคนะครับ ออกเลยครับ แล้วก็ทำการ วัดอีกรอบนึงครับมาดูที่เข็มมิเตอร์นะครับ ปกติแล้วมันต้องขึ้นประมาณ ของ LG ตัวนี้มันต้องรอคำสั่ง standby นะครับ เดิมทีเขาจะจ่ายประมาณ 8-9 โวลต์ไม่เกิน 10 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าคำสั่ง power on มาแล้วเนี่ย หรือคำสั่งตัวนี้จะเขียนว่า PWR ขีด on นะครับ ต้องมี high มานะครับ ไฟ standby ตัวนี้มันจะวิ่งขึ้นเป็น 13 โวลต์นะครับ แต่ดับแรกมันจะจ่ายประมาณ 8 ถึง 9 โวลต์ไม่เกิน 10 โวลต์นะครับ ถ้ามันไม่ถึงแสดงว่า power supply ผิดปกติอยู่นะครับ เปิดใหม่ครับ นี่ครับ นั่นครับ มันอยู่ประมาณแค่ 5 โวลต์นะครับ ยังผิดปกติใน power supply นะครับ ครับ นี่ครับ บางครั้งเนี่ยเราจะได้ยินเสียงมันอีด อีด อีดเนี่ยเหมือนกับว่ามันพยายามที่จะ on นะครับ แล้วมีวงจรตรวจเช็คกระแสภายในวงจรของมันเนี่ยครับมันตัดกระแสก่อนครับ เช็คกระแสเกิน มันก็จะสั่ง shutdown นะครับ ก็เริ่มใหม่ครับ ก็จะเป็น loop ของมันครับ สั่ง on ปื๊ดพอเช็คกระแสเกินก็สั่ง shutdown อึดหยุดนะครับ พอมันหยุดปึ๊บปึ๊บนะครับ มันไม่มีวงจรตรวจเช็คมาบอกแล้ว มันก็สั่งให้ทำงานต่อนะครับ มันก็จะวน loop ไปเรื่อยครับ เข็มมิเตอร์ก็จะเห็นวิ่งขึ้นตืดตืด ตืดตืดตืดแบบนี้ครับ จนกว่า power MOSFET หรืออุปกรณ์ ร้อนร้อนร้อนจัดๆเลยครับ ถ้ามันมี protection แบบเรื่องความร้อนมันก็จะตัดไป แต่ถ้ามันไม่มีนะครับ มันร้อนขึ้นไปเรื่อยร้อนเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราเสียบปลั๊กไว้มันอาจจะระเบิดได้นะครับ ในที่สุดนะครับ แต่การที่จะระเบิดได้ต้องเสียบไปสักระยะหนึ่งประมาณครึ่งวันหรือ1วันเต็มๆครับ บางทีเสียบไว้แล้วอุปกรณ์มัน มันทำงานแล้วหยุดทำงานแล้วหยุดมันทำงานแค่ชั่วขณะนะครับ ตัวมันอาจจะร้อนนะครับ เพราะว่ามันทำงานผิดปกตินะครับ โดยปกติแล้ววงจรการ shutdown วงจรใช้กระแสเกินเนี่ยเขาจะทำงานแค่ชั่วขณะนะครับ ทำประมาณ10 นาทีเนี่ยแล้วก็ ถ้ามันรู้ว่ามีผิดปกติแล้วมันก็สั่งตัดดับไปนะครับ หรือบางทีมันอาจจะมีอุปกรณ์ที่เช็คความร้อนไว้นะครับ ถ้าความร้อนเกินอุณหภูมิเท่านี้แล้วนะครับทำสั่ง shutdown ยาวๆไปเลยครับ ก็แล้วแต่ในการวิศวกรจะออกแบบนะครับอาจจะไม่ได้เผื่อตรงนั้นไว้ก็มีนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับนี่ครับ วิศวกรออกแบบนะครับ ความสามารถของอุปกรณ์นั้นๆครับ อุปกรณ์ของบอร์ดนี้นะครับทำงานได้ขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ โมเยอะแล้วครับ ก็ทำการ พอต่อมาหรือจะแกะบอร์ดมาซีวีดูมาดูข้างใต้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมลองแกะมาดูก็ได้ครับ ว่ามันจะเป็นอะไรอยู่ข้างใต้มีอะไรหายเสียหายไหมนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเสียหายแล้วผมว่านะ ก่อนจะแกะมาก็ทำการ discharge ไฟออกหน่อยแล้วกันครับเผื่อป้องกันความเสียหายนะครับ ก็ใช้หลอด ทำการโหลด ช็อตไฟมันทิ้งไปครับ จากนั้นก็ทำการช็อตกันไปครับ ก็แกะมาดูครับ นี่ครับแกะมาดูนะครับดูจากสายตาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ตัวนี้เป็นเขาเอาไว้สำหรับ safety นะครับ เรื่องมดเรื่องอะไรนะครับ ฉีดไว้ซีเป็นซิลิโคนนะครับ น่าจะเป็นซิลิโคนที่ป้องกันมดหรือแมลงอะไรคลานเข้าไปแล้วไปทำให้อุปกรณ์ตัวนั้นนะครับ เสื่อมหรือทำงานผิดปกตินะครับ พวกนี้จะเป็น IC PWM นะครับเขาจะเคลือบไว้นะครับ แล้วก็ พวกขา gate นะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นของ IC PWM ของ PFC นะครับ ก็ป้องกันได้หมดครับ ส่วนตัวนี้เขาไม่ค่อย อันตรายเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น PWM ของวงจร boost converter นะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ฉีดไว้ก็แสดงว่ามันไม่ค่อยสำคัญ ไม่ค่อย มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ มีปัญหาก็พวกนี้ครับ แรงดันไฟมันสูงครับ เพราะมันใช้ไฟ 310 โวลต์ครับ พอ PFC ทำงานเสร็จก็ประมาณนู่นน่ะ 385 390 นะครับ แรงดันมันสูงนะก็เลยต้องการฉีด มีการเคลือบไว้นะครับ ป้องกันมดแมลงอะไรเข้าไปตำแหน่งนี้ครับ ก็ดูจากสายตาแล้วมันไม่มีอะไรมีปัญหานะ เดี๋ยวทำการลองเสียบปลั๊กดูก็ได้ครับว่า มันจะจ่ายให้เราไหมนะครับ ก็ทำงานบนเหล็กก็อันตรายก็หาแผ่นพลาสติกอะคริลิกอะไรมาวางนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ เพราะว่ามันอาจจะดูดเราหรือมันอาจจะช็อตเสียหายได้นะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ หงายบอร์ดขึ้นมานะครับ วัดตำแหน่งเดิมเมื่อกี้ครับ ว่ามันยังจะมีปัญหาอีกไหมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ายังจะมีหรือเปล่า ปกติรุ่นนี้จะประมาณ 8-9 โวลต์นะครับถ้ามันทำงานปกตินะครับตำแหน่งนี้ไดโอดนะครับที่เราจะต้องวัดนะครับ ทำการ on เลยครับ นี่ครับเขาขึ้นมาประมาณ8โวลต์แล้วสวิงนิดๆนะครับ ผมถือว่ามันปกตินะครับ อีกข้างนึงครับตรงนี้อุ้ย ตัวนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยงหลอดนะครับไฟสูงมากเลยนะครับ เท่าไหร่ นี่2สเกล250นะครับอยู่ประมาณ105 150 150ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ประมาณ100เดี๋ยวนะครึ่งหนึ่ง175แบบหนึ่งครับ ประมาณ170โวลต์ครับแรงดันตรงนี้นะครับ มันไม่สวิงแล้วครับผมว่ามีโอกาสที่วงจรอื่นเนี่ยจะมีปัญหานะครับในการ ใครที่เอาไปใช้งานบ้างเมื่อกี้เราปลดไปแค่เส้นเดียวและอีกเส้นเรายังไม่ได้ปลดนะครับคือไฟเลี้ยงหลอดนะครับ นึกว่าตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องหลอดนะครับ หรือเปล่าเว้ย เมื่อกี้มันมีไฟมันไม่มีแล้ว เพราะคนละเส้นกันนะครับ นี่ครับ หรือว่ามีปัญหาเรื่องหลอดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นอาการหลักของมันเลยหรือเปล่าลงรุ่นนี้นะครับ เริ่มการ ที่ชาร์จไฟก่อนครับแล้วลองเสียบหลอดดูอีกทีว่ามันจะมีผลไหมครับ เสียบข้างบนนี่แหละนะครับ ใช่ป่ะผิดด้าน ครับ เดี๋ยว ผมว่ายึดลงไปเลยดีกว่านะครับ จากเมื่อกี้นะครับเราทำการวัดแล้วมันไม่ถึงนะมันได้แค่5โวลต์นะครับแต่เรา ถอดออกมาวัดข้างนอกนะครับโดยการ ไม่ได้ต่อสายอะไรโหลดสักอย่างนะครับ ไฟมันได้นะครับแต่ถ้าเรายึดเข้าไปนี่มันจะได้ไหมครับ ผมว่ามีโอกาสที่หลอดแบ็คไลท์จะมีปัญหานะครับ ลองดูได้ครับ เส้นนี้เราไม่เสียบนะครับเราเสียบเส้นเดียวนั่นแหละครับ หาจุดทิ่มกาวกันครับ ทีนี้เราก็มุ่งเป้าไปที่ เจ้าหลอดแบ็คไลท์เลยนะครับตรงนี้เป็นวงจรของแบ็คไลท์เมื่อกี้เราวัดเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่175ใช่ไหม170ใช่ไหม เปิดนะครับ นี่ครับสวิงคือนิดเดียวเองนะครับแล้วก็ลงนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่า หลอดแบ็คไลท์อาจจะมีปัญหานะในการปลดแล้ววัดใหม่ดิได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับขึ้นมาเลยครับ เส้นนี้ครับเป็นหลอด backlight นะครับนี่ครับ ผมว่าหลอด backlight อาจจะมีปัญหานะครับ วิธีการทดสอบก็คือทำการ ทำไงตั้งมิเตอร์โอห์มนะครับ ตั้งไปที่โอห์มครับ ตั้ง range สูงๆเลยครับ คูณ 10K เลยนะครับแล้วก็ทำการนะ เห็นไหมเรามือแตะมันจะขึ้นเห็นไหมครับ แสดงว่าโอห์มมันสูงนะครับก็คือแรงดันที่ไฟมิเตอร์เนี่ยมันสูงนะครับ ก็วิธีการเช็คนะครับก็ทำการ ผมว่ามันน่าจะมีสายเส้นใดดึงช็อตลงโครงนะครับ ในการทำก็คือเอามิเตอร์เส้นหนึ่งจิ้มลงโครงไปนะครับถ้ามันชนมันก็จะขึ้นนะครับ ดูนะครับจิ้มถ้ามันขึ้น เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับถือว่า backlight เสียเลยนะครับ นี่ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ไม่ขึ้น อ้าวนะครับเจอเลยครับ เส้นเดียวนะครับรั่วอยู่เส้นเดียวนะครับเนี่ยเส้นสีดำนี่รั่วนะครับเนี่ยครับ เนี่ย เส้นสีดำรั่วครับ ไม่รู้ว่าเส้นสีดำเป็นเส้นไฟหรือเปล่าเดี๋ยวลองวัดดูสิ น่าจะเป็นเส้นของวงจรป้อนกลับหรือเปล่าหรือเส้นไฟ ผมว่ามันเป็นเส้นไฟเลยนะครับ โอ้ยมิเตอร์ผมเสียเลย เมื่อกี้ไฟค้างครับมิเตอร์พังไปแล้ว พังไหม มิเตอร์พังเลยครับ ไม่เป็นไรนะครับ มิเตอร์ R คนหนึ่งเสียเลยนะครับเมื่อกี้น่าจะมี R ขาดไปแล้วครับ น่าจะเจอไฟค้างนะครับก็เราก็เจอแล้วครับว่าอุปกรณ์นะครับ หลอด backlight เสียนะครับผม ช็อตลงโครงนะครับเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ ก็นะครับแก้ไขโดยการสั่งหลอด backlight มาเปลี่ยนนะครับอาการนี้น่าจะเป็นอาการหลักของเขาหรือเปล่ารุ่นนี้นะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะครับเก็บไปเป็นวิทยาทานนะครับว่า วิธีการเช็ครุ่นนี้ทำยังไงอย่าให้สับสนหลงทางถ้าเกิดเราหลงทางเราสั่งบอร์ดนี้มาเปลี่ยนก็ตายเลยนะครับบอร์ดตัวนี้มาเปลี่ยนก็ตายเลยนะครับ บางทีเราไม่รู้ว่าอะไรเสียแน่ชัดนะครับ สั่งมานี่เข้าเนื้อเลยนะครับผม เจ็บตัวเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับเพราะว่าอาจจะต้องรอสั่งอะไรมาเปลี่ยนนะครับเราเช็คตัวเสียเจอแล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะปิดงานได้เพราะว่าอุปกรณ์อะไรก็ไม่มีนะครับ ปกติแล้วเส้นนี้มันจะไม่สามารถวัดลงโครงได้เลยนะครับ สองเส้นนี้ห้ามลงโครงเลยครับเพราะว่าถ้าลงโครงแสดงว่าเขาช็อตนะครับ เดี๋ยวเราทำการแบบนี้อีกอย่างก็ได้ครับเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ แล้วทำการ test แรงดันเลยนะครับว่ามันสามารถ on ได้จริงๆหรือเปล่านะครับถ้า on ได้จริงๆก็จบครับปิดงานสั่งอะไรมาใส่ก็จบนะครับ คลิปนี้คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้หรือเปล่านะครับ มิเตอร์ผม R คูณ 1มันใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราใช้สเกลอื่นก็ได้ครับ วัดนะครับทำการ on นะครับ ขึ้นมาไหม อ้าวลืมเสียบปลั๊ก ว่าทำไมมันนิ่งกิ๊บเลย นึกว่าจะขายขี้หน้าแล้วเอาใหม่นะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับน่านครับก็สวิงเกินอีกซ้ำครับแสดงว่าวงจรมันสามารถบูตขึ้นไปได้อีกเกือบ200นู่นนะครับ ประมาณ185โวลต์นะครับ ดูซิว่า PFC จะทำงานไหมนะครับไม่ใช่ดิไม่ใช่185นะ ที่ผมปรับสเกลใหม่นะครับเป็น 1,000 นะครับขึ้นไปตรงนี้ก็ประมาณ เกือบ400โวลต์นะ350นั่นแหละครับ350 260โวลต์นะครับ นี่ไฟเลี้ยงหลอดนะครับสูงมากเลยนะครับ ทีนี้เรามาดู PFC นะว่า on ขึ้นมาหรือยังนะครับ PFC ก็ on แล้วครับ400ครับ จบเลยครับผม backlight เสียนะครับแล้วก็ทำการ สั่งอย่างที่บอกสั่ง backlight มาเปลี่ยนก็จบเลยนะครับผม ในการนี้คง เราสั่งอะไรอย่างเดียวนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กับท่านผู้ชมก็นะครับก็กด ถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ก็ นะมันก็ไม่มีอะไรมากมายก็ที่นี้ก็เหลือแต่ทักษะของท่านผู้ชมครับที่กับนายช่างแต่ละคนที่จะปิดงานนะครับรุ่นนี้อะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะลงรุ่นลงอะไรให้นะครับ ก็โอเคนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอให้โชคดีในการซ่อมงานนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตต่อให้นิดนะครับอาการตัวนี้ผมทำการลอยสายที่มันช็อตออกไปนะครับ แล้วก็สายเข้าไปนะครับ ปรากฏว่านะครับ backlight ติดให้นะครับเพราะว่ามันเหลือซีกนะครับมันจะต้องติดให้นะครับเนี่ยติดขึ้นมานะครับแต่ว่านะมีอาการอีกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับอาการเหมือนจอเสียเลยนะครับเนี่ยเป็นเส้นๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับแต่ตรงนี้มันจะมืดนะครับเพราะว่า backlight มีซีกเดียวนะครับ เป็นเส้นๆเหมือนจอเสียเลยนะครับ อาการนี้นะครับไม่ใช่จอเสียนะครับผมแต่ว่า T-con นะครับมีปัญหานะครับ ผมก็เลยมานั่งสังเกตดูดีๆนะครับ ว่า T-con มันมีปัญหาอะไรนะครับ ลูกค้าได้แจ้งว่าไปส่งร้านช่างมาแล้วนะครับ แต่ว่า ลูกค้าไปขอเครื่องคืนหรือยังไงสักอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าไอ้นี่แผงนี้เสียด้วยนะครับ แต่ผมมีความสงสัยว่าไอ้แผงเนี้ยไม่ได้เสียด้วยตัวเองนะครับ อาจจะโดนวางยามาครับผมเห็นอุปกรณ์ ผิดปกติไปนะครับของตำแหน่งนะครับก็คือตำแหน่งไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า นี่ครับเห็นไหมตรงนี้ตำแหน่งเนี้ยผิดปกตินะครับ แล้วก็ตำแหน่งเนี้ยผิดปกตินะครับ ดูจากสายตาแล้วนะครับ สองตำแหน่งนะครับตัวนี้น่าจะเป็นของ feedback อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับ จะต้องเป็น feedback เป็นของ VGL 1นะครับเห็นไหมครับ นะครับตรงนี้หายไปนะครับ VGL 1 หายไปแล้วก็ R ตรงนี้หายไปนะที่ผมเห็นมี2ตำแหน่งครับ แต่ไม่รู้มีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะครับภาพมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ค่ามันเท่าไหร่นะต้องไปดู บอร์ดอื่นที่มันใช้ได้ครับทำการ มาใส่ตรงนี้ทดแทนลงไปนะครับ ไฟ VGH VGL ไม่ออกนะครับผมแล้วก็ไฟ เจ้า VCore นะครับแล้วก็ VCC 3 โวลต์ไม่ออกนะครับ VCore 1.8 นี้ก็ไม่ออกนะครับ เพราะยังไง timing จะไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับอาการนี้ timing ไม่ทำงานนะครับ ไม่ได้เกิดจากการช็อตแน่นอนครับถ้าช็อตเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับมีการช็อตมีอะไรเข้ามาเนี่ย ช็อตมันก็ต้องมีโหลดช็อตแต่นี้มันไม่มีโหลดช็อตนะครับ แต่มีอาการอย่างที่เห็นก็คืออะไหล่หายไป2ตัวนะครับผมว่าถ้าเกิดเอาอะไหล่ตัวเดิมมาใส่ก็น่าจะจบนะครับเหมือนมีการผมคิดว่าน่าจะมีการวางยาเกิดขึ้นนะครับ แต่ตอนท้ายนี้ผมไม่แน่จะเอาไปลงให้หรือเปล่านะครับเพราะว่า มันจะเป็นการป้ายสีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่างจริงๆก็ไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะครับคืนก็คืนมาเฉยๆนะครับ เราไม่เห็นจะต้องทำแบบประเภทนี้นะครับเพราะว่ามันถ้าเกิดว่าลูกค้าเขารู้ทีหลังนะครับ มันจะทำให้เราเสียหายนะครับ แต่ผมอาจจะไม่บอกลูกค้านะครับแต่ว่า ผมอาจจะลงใน YouTube หรืออะไรสักอย่างเนี่ยลงให้ดูว่าไม่ควรเป็นนายช่างจริงก็ไม่ควรทำนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ประณามเขานะครับผมไม่ได้บอกว่าร้านไหนเป็นของใครทำนะครับ ก็คือถ้าเกิดคนเข้ามาดูแล้วรู้ว่าตัวเองทำก็อย่าทำนะครับผมมัน ไม่ดีไม่แนะนำที่จะทำแบบนี้นะครับโอเคนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจรรยาบรรณช่างควรต้องมีนะครับผมสวัสดีครับ ครับผมทำการนะครับ ใส่อุปกรณ์ที่หายไปนะครับ2ตัวนะครับตำแหน่งนี้นะครับเดชบุญนะครับก็ใส่ R มันเป็น R 0 โอห์มนะครับนี่ครับหนึ่งตัวก็ตรงนี้ตัวนะครับที่หายไปนะครับ ก็ทำการ on นะครับ วัด VGL ก่อนนะครับ VGL 1นะครับ มาแล้วครับเนี่ย7โวลต์นะครับเมื่อก่อนนะครับ 1.8 โวลต์ V core ตรงนี้ก็ไม่มานะครับนี่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ VCC ก็ไม่มานะครับ VCC 3.3 นะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็VGH ก็ไม่มานะครับตอนนั้นนะครับ นี่มาแล้ว28 โวลต์นะครับ V core ตรงนี้ประมาณ 1.8 หรือเปล่า 1.2 นะครับ VCC นี่วัดไปแล้วนะครับวัดตามตำแหน่งโน้นครับก็คือตำแหน่ง 3.3 นั่นแหละครับ นี่นะครับ ซูมเอาดีครับจากนั้นมีอะไรอีกนะครับไปดูภาพกันเลยดีกว่าครับว่าภาพเขามาไหมนะครับ น่าจะมาแล้วมั้งครับเพราะว่าไฟมันหายไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมาครับ ก็เหลืออย่างเดียวก็คือสั่งแบ็คไลท์มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็แจ้งราคาลูกค้าไปก่อนครับ สัก 7,500 นะครับ <laughs> ลูกค้าคงไม่ซ่อมแล้วครับผม โอเคนะครับ ก็ ฝากไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำยาวงยังวางยาเนี่ยไม่ควรแนะนำเลยครับ ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ก็คืนเข้าไปเฉยๆก็ได้ถ้าเกิดว่าเราแจ้งราคาสูงไปหรือยังไงครับ แล้วก็คืนเข้าไปนะครับ ก็เวลาซ่อมก็อย่าไปแจ้งราคาสูงมากนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ซ่อม มันอาจจะเสียเวลาเราในการเช็คนะครับเพราะสูงมากไปก็ไม่ดีครับ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีกระตุ้งกระตังหรอกครับ เดี๋ยวนี้ครับ งานการเราก็ทำให้มันถูกๆลงมาหน่อยนะครับ ก็ อย่าเรียกราคาให้มันเวอร์นะครับ ก็ประมาณสัก 7-8 พันนะครับ เอาค่าแรงสัก800%นะครับ โอเคนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ ผมก็บ้าบอก็แตกไปอย่างนั้นแล้วผม ก็ไม่ควรนะครับ ไม่ควรเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เราก็เห็นภาพกันไปแล้วนะครับ ก็ อุตส่าห์จนหาเจอนะครับ <laughs> อะไรที่หายไปนะครับ โอเคไปก่อนครับ สวัสดีครับ